โหอย่างเนี้ย <laughs> เอาลง YouTube ใช่ไหม เดี๋ยวเล่นเนี่ย
ถูก ถูก
แหมมึงไอ้เหี้ย
ตรงไหนอะ
ต่างก็ดังใช่
ในเหรอ
ซ้ำเลยมันจะตายละ
โอเคโอเค
นั่นแหละ
รูปเลย ลองลองเล่นคน
โอ้โหมีคนมา อ่ามาหลอดแล้วเพื่อน
โอ้โอ้โหชิบหายแล้ว
เชียร์
โอ้โหมันจะมีตัวเดียวล่อ โอ้โห
โอ้โหเหี้ย <laughs> เขาต้องทำตัวกากไว้ก่อนพอทำกาก
ไกลเกิน
เดี๋ยวอย่างตะกี้
เอ้ย
จะ
เชี่ยสะดุ้งหมด ไม่บอลรอดอย่างอะ
ไม่ใช่มันเป็นเจ็ตสกี
สโนโมบิลอะ
ถูก
มันสุดยอดตรงไหนล่ะไอ้เหี้ยนี่กับสีสัวชวน
น่าจะเอาตัดมาเต็มๆเลยอะ
มันได้ห้าวิไอ้เหี้ย
แล้ววิ่งไงโถ
เอาละ หลานชายคนเล็กก็ทำได้
เดี๋ยวอ้วแม่นิดหน่อยอ้วก็รู้แล้ว
โอ้แม่ง <laughs> บอดตาบอดไอ้เหี้ยเดินจนโต๊ะนี่โคตรตลก
โอ้ยเป็นบักนิดหน่อยเอง
<laughs>
เออทำไมหนังยุคนี้มันแบบแบบมีช็อต ฮาอีกห้องวะ น่าจะหมดมุก
บ่ค่อยตลกอะหนังอย่างเนี้ย
เออ
เน้นสร้างหมามามา
ถ้ามึงตายมึงรับผิดชอบแทนกูได้ไหม
แต่ชีวิตกูมีเพื่อนคนเดียวนะหมอ
ทุย กูก็รักมันไม่ตายจากมึงหรอก
โอ้โวยเหลือโลดก่อน
ของแต่มันมวยอย่างเงี้ยวะ
<laughs> ผมก็ไม่ทราบครับแต่อยู่บนหิมะน่าจะโวยป่ะ บนพื้นแต่แบบน่าจะโวยขนาดนี้
เอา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 รถไปอยู่ตรงหน้านี่เรามัน หน้าหน้าเนี่ย หน้าตึกเนี่ยอยู่
ไหนวะนะต้องไปทางไหน
เออเออนี่แหละ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บไว้นี่แป๊บหนึ่ง
นี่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 
แล้วยิงใส่รถนี่ฮา
เอ้าแล้วถอยทำไมอ่ะ
อ้าว
นี่มาขึ้นเลย โห อย่างเนี้ย <laughs> ตกใจ What the fuck เนี่ย เออ
เฮ้ยรถกดไลค์
มาชุบมาอย่างเร็วเลย
โอเค
มันเอาเข้าฝั่งนี่บอก
จอนได้นะ
จะดีไง มันโล่งไปกว่าเอารถไปเลยบอก
ถ้ารถไฟมันก็ได้ยิน มันมีกี่ตัววะ
คือจุด
เรียบร้อยยาหมด
เราอยู่นี่ก่อนก็ได้
เอาเรียบร้อยยาหมดเวรกรรมละ
เฮ้ยวันวันตรงนี้ตรงนี้
อุ้ย
เอามา
โอเคโอเค ประตูแล้ว
เราต้องออกว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววัน เออโอเคไปไปเลยไปละไปตรงมากปั๊บอ่าเลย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 
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห มาเลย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 
ไหนวะ
รีคนชุบคนรีคนชุบคน
โอ้ไอ้เนี่ย เฮ้ย
หลังหลัง
โอ้โหตรงมากตรงมาก
ชิบโอ้โห
คอนหลัง
โอ้โหลุมเลย
โอ้โห
โอ้โห
หรือว่าฮาเล่นกาเกินนะเขาเลยมาอยากเล่นตัว
อ๋อมันกาดมันต้องแบกเขาดิ
นี่คือคนเดียวมาแบกสามคนเนี่ยนะมันถูกต้อง
เออ เฮ้ยขอเล่นนายใหญ่ได้ป่ะอย่างยีล้อรถ
อือ
ตอนเชียร์แล้ว
เรียบร้อย
ไอ้อย่างวะเนี่ยโอ้โห
ขำ
ตัวอี้บได้
นี่ไงหมอนใครเนี่ย ติดไม้น้อยเดียวมาแล้วขำ
เออโคตรโคตรแบบสมเหตุสมผลเลย
โอ้โหไอ้
โอ้ยโดดลงมาหน้านี่เลยว่ะ
มากมาก
เอาละเอาละ
มากตรงมาก
นี่หน้าหน้าฮะหน้าฮะ
มากฟ้า
โดดล่มลงมา
ได้ละ
ไปไป
เข้าโกดังวะ
โอ้ยที่
เดี๋ยวเล่นยากยิงมาได้ มีคนเดียว
อย่ามาล่อ
โอ้โหหาเจอแล้ว มาดิ วิ่งหลังๆมา
เนี่ย โอ้เชี่ย
เบรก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 เหี้ยขวา
โดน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 จะได้
ทรงเชงไอสัตว์ยิงแม่งก่อน
มันมาจอด
มันขี่รถมาตัวแหละ
กูดังนี่เต็มเลยเฮีย
ต่อแม่งลอกละ
วันเขาต้องไปเจือกว่ะ
หมดไปตีนึงนะหมดไปตีนึง
วันหน้ากูดัง
ทุกที่ ที่ทาง เฮ้ยเอา เอ็ม เค ก่อนนะฮะใจ เอ็ม สี่ ป่ะ ได้เวลา
มา
ของจริงครับ
กับน็อก
โอเคโอเคตายไปหนึ่ง เฮ้ยรอก่อนนะฮะออกออมไป
เหี้ย แป๊บแป๊บ ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
ไหนวะ หมดแล้วเนี่ย
หน้าฮันนี้หน้าฮันนี้
เหลืออยู่เหลืออยู่เหลืออยู่
โอ้โหเฮียแม่งเติมเลือดปะตัน หน้าฮันเลย
พลิกชุดได้
ได้ได้
ออกไปทางซ้ายมันจะยืนที่ฮันเซชุดสีขาว
ไปมา
ดูอยู่ดู
ดูหน่อย โอ้
ชิบหาย
เอ้ยระเบิดต้องมาเลย เอาว่า หาคิดไว้แล้วอ่ะระเบิดมันต้องมานะนะขี้เอาซ้าย มีข่าวไปแล้วไปแล้วปั๊มยากันเลย
ตาม
อ๋อ
ไอ้เหี้ยเสียเวลาพี่เคใช่ไหม ตัวเดียว
โอ้มันมีตัวเดียว เอาลง YouTube ใช่ไหม ที่เอาเล่นเนี่ย
ถูก ถูก ปกติเพื่อตัด ทุกตัดช็อตเทพๆไปเนาะให้ตัดช็อตตายทีแม่ง จะออกไปยิงเพื่อนโดนระเบิดหรือไม่ต้องกลัว
โอ้
ชิบหาย
ไอ้เรื่องไป ไปลง ตรงไหนบอล
นั่งโกดัง เออนั่งโกดังเลยสัตว์
โอ้โห สองตัว โอ้โห โอ้โหวิ่งเลยวิ่ง
ไอ้เหี้ยขึ้นไปถึง โหแห่นี่
อยู่ชั้นสองเหรอ
มาอยู่ชั้นสองนี่เลยตะกี้
เออ เจอระเบิด
เอาขว้างรุ่นนี้ไปบัถึงกี่ว่า แน่เนาะ
เพราะมันติดต้นไม้ไอ้เนี่ย้
โอ แม่หนังกระต่ายใช่ไหม เฮ้ยมุมนี่มันหันเขาหรือเปล่าวะ หลบก่อน
ใช่มันหัน
โอ้โห แน่เลยวิ่งเลย What the fuck เอาใจละ
โอ้
เอาว่าปัจจัยละมัน หนีไปแล้วกัน
เฮ้ยมันออกไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ยังออกว่ะมันยังรอดอยู่เออตายละ
อ้าวสวย
โอ้โห
โอ้ <laughs> ระเบิดเปื้อนไอ้สัส พอแล้วพอแล้วมันแตกแล้ว
โดนขนาดนี้ กำลังว่าตาย โอ้โหชิบหายละ หน้าเลยวะ หน้านี่เลย
มาโคบมาอยู่บอล
อันแน่ เฮีย โอ้โห เฉียวหลังไปนิดหน่อย
ถอยได้อะ
โอ้โหเกือบตาย
โอ้บอลต้องถอยละ ปั๊มยากันละ
เอา
เปลี่ยนมุมปั๊มยา หมวกแตกแล้วเออสวย
เรียบร้อย เซอร์อเล็กกาไอสัตว์
เฮ้ยเฮียตั้งบนตัวบน
เอาเวละ
บนมีตัว
โดน แม่ง เอ็ม ไอ ที เอช ไอสัตว์ โอ้ โอ้ อยู่ลุ่มเลยมิกยิงทะลุสโมกไปเลย
แตกหมด ไข่มาปลา <laughs> สโมกมาเสริมเฮาเนี่ย อ้าว
โอ้โห เรียบร้อยของจริง
ไอ้สัสเอ้ยเอาบอลโอที่นอกอยู่เหรอ
มิกมาเป็นยังมาเป็นยัง
ขอโทษครับ ขับแบกมาแล้วกัน จะแบก
ฟังจากน้ำเสียงแล้ว
หึ ใครยิงตัวสี่วะ
โอ้โหบัดโดนมาฮะนี่ ยิงได้กากขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โดนโดน
เนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งสองตัว หล่นลงละหนึ่งตัว อ๋อทุย
โอ้เลือดพุ่งเป็นน้ำเลย
สวนมาหนึ่งจึก
โอ้โอ้โอ้ What the fuck man บอลเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอา
เฮ้ยมันมันหันมันหันมันอยู่บนเนินท่านน่ะ
เอามีอ่ะ
ถูกต้อง
อันเราต้องถอยด่วนเลย ไอ้โคบเพิ่งอะไรอ๋อเรียบร้อยถอยไปแล้ว แม่งจะถอยไปแล้ว
เห็นตัวกำลังวิ่งขึ้นเนิน เวละ
หลังก็ได้ปะ อ่าเรียบร้อยละ
โอเค
ซ้ายซ้ายมาซ้าย
Okay.
เออ
ตัดยัง
อ่าไปเก็บศพเฮตะกี้มาบูโซนมีสี่ สี่ดอกวางแม่งหมดอะ
ไปเลยวะ
เฮ้ย มิกมันขว้างมาวะเฮ้ยมันวิ่งไปหาคิงแล้วมิก
ไหน
เออ
ซ้ายขวา มองเห็นละ
ซ้ายซ้าย
โอ้ซ้าย เข้าไปในบ้านวะ ออกไปยัง
เอาโอ้โถยอมไต่โซน
อ้าวตายวง
หงกระพัน
<laughs> ทุกวัน ยิงไม่เข้าขายไม่ออก
โอ้คือ
ระเบิดระเบิดระเบิด บอลยิงมันหน่อยบอลเอ้ย
มีแขนนอกไปแล้วเหรอเฮีย
อ้าว มานี่มานี่บอลขยับขยับขยับเข้ามาหน่อย โอ้โหไอ้เหี้ย ปั๊มยาอยู่ไหนวะ ฮะโอ้อยู่หน้าบอล ต้องเห็นต้องเห็นหาละเดี๋ยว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  มันเจอระเบิดห้าเดือน อ้อมไปขวาระวัง เฮ้ยสวย
ไคลแม็กสองพันสิบเก้าเรียบร้อย ไคลแม็กปลา
ลงมาว่ะ
ว่าแค่นี้ก็ยิงมาอย่างเดียวป่ะ
เห็นแล้ววันข้างล่าง
ลุมบหันแต่ขวาแม่งยิงมา
ทำไมครับ เฮ้ย <laughs> นอนอยู่มันมันหมอบอยู่
มาไปเลยมันโดนยิงนอกตะกี้หรอ
ใช่นั้นมันซ้ำไปละ
ใส่เลยป่ะ
เล่นหินหน้าดีกว่าวะ
หินหน้านี่ เออนั่นนั่นน่ะ
เฮ้ยบอลมันหลุดเปิดหลุดเปิดหลุดเลยวะ หลุดไอ้หลวดวะหลุดเป็นร่วงอ่ะ
เจอ ปืนแม่งโคตร colorful ขนาดนี้ต้องเอาให้หน่อย โอ้เห็นแล้วฮะ
ไหนวันอยู่ตรงบ้านนี่มองอยู่ไหน
นี่มันวิ่งมานี่ตัวนึงอะ
มองเห็นแล้วละ
ไหนวะแอมตัวนึงอ๋ออยู่เห็นนี่ เห็นแอมตัวนึง
ใช่
กระสุนก็จะหมดไปแย่ละ
มาเหรอ
เออกระสุนเหลือสิบเจ็ดนัดป่ะ มันมีสี่เลยป่ะสี่สองอ่ะโอเค อร่อยแล้วกัน
มันอยู่ตรงขอบรั้วตัวหนึ่ง มันมันมาละขอบรั้วซ้าย ต้นอะไร ไปไหนล่ะ
เห็นหน้าเนี่ย อุ้ยชิบหายติดไฟป่ะ บันไลละ
ขอมาก่อน
เฮียสงครามโลกว่ะ อุ๊ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเทียบเติมกระสุนอยู่โอ้โหโอ้ย
โอ้โหหนึ่งต่อสาม เอากระสุนหมด
สุนกับมด เฮ้ย มดไหนเนี่ยมึง
ทำดีที่สุดแล้ว
เอ๊ะไปละ
โอเค
เที่ยงคืนแล้วเนี่ย ได้ตั๋วสิบไปพอดี
ไปเปิดก่อนไปแกโถ
เปิดเลยนี่ เกลือ